สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ลมแรงครับ <coughs> รู้สึกของพยากรณ์อากาศพายุเข้าครับนะครับซึ่งวันที่20หรือ18เนี่ยครับ ลมแรงครับนะครับ โอ้ติดต่างลมครับ ต่อรางกับปลาต้มตื้นและตีซี่ครับ ป่วยหม้อทีนี้อุปกรณ์ <coughs> การเลี้ยงช้างของทีนี้ก็คือของควานช้างก็คือมีอีกหนึ่งชิ้นที่เพิ่มมาก็คือ ไฟหม้อครับบ้านเราเรียกไฟหม้อครับก็คือสปอตไลท์ครับที่ว่า ติดหัวได้ครับที่ว่าใช้กรีดยางครับนะครับที่ใช้ตัดยางครับใช้โลกกบครับกล้องกบครับนั่นแหละครับ อุปกรณ์การเลี้ยงช้างของควานช้างที่นี้ก็คือ ไฟหม้อครับนะครับอีกหนึ่งชิ้นครับนะครับมีหอก แล้วก็มีด ไม้เรียว นะครับแล้วก็ เคี่ยว ในการเกี่ยวหญ้าแล้วก็ไฟหม้อครับนะครับไฟหม้อ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับทุกท่านครับนะครับ นี่ครับตื่นนะครับตื่นมาอยู่กับความเป็นจริงครับอย่าเชื่องมง่ายมากมายครับนะครับอย่าไปเชื่อดวงโชคชะตาครับถ้าไม่ลงมือทำนะครับ ไม่มีวันที่จะได้เงินได้ทองครับนะครับรอดวงโชคชะตาครับนะครับซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ครับไม่รู้เมื่อไรมันจะถูกครับแต่ว่าถ้าลงมือทำนะครับ ได้แน่ครับนะครับ ได้เงินแน่ครับนะครับ แต่ว่าน่าก็มาค้นนะครับโอกาสจังหวะนะครับดวงโชคชะตานะครับ เนี่ย เรื่องแล้วเหรอ ไปด้วยราเชษฐ์เหรอ ไปไหนมา ไปทีวี ไปไหนนะ ไปไหน ไปมาแล้วเหรออาจารย์นะ
อาจารย์ไปเลย
ไปอาจารย์มาแล้ว นะครับ แต่ว่านั่นนะครับคำว่าดวงโชคชะตานะครับ มันจะมีแล้วครับบางคนนะครับตั้งใจลงทุนลงแรงนะครับ ตั้งใจลงทุนลงแรงนะครับ ทำนะครับเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ว่าไปเจอนะครับนายทุน นะครับที่ไม่ซื่อสัตย์นะครับ โกงค่าแรงนะครับก็เรียกว่าคนแบบนั้นก็คือตั้มหน้าบนล่างคนนะครับก็คนแบบนั้นก็ไม่เจริญครับนะครับ นั่นคือคนแบบนั้นคือ อนาคตน่ากลัวครับนะครับคนที่โกงคนนะครับ หวาดฟันสวยรู้นะครับนะครับเดี๋ยวลอกนะครับเหมือนผมนี่ครับผมได้ครับมาถ้าอยู่กับผีน้องควานนะครับพนักงานเดือนหนึ่ง30,000 40,000 50,000โอ้โหทุกคนดีใจครับมาแต่พอมาถึงปั๊บนะครับไม่จ่ายเงินเดือนบ้างนะครับเงินออกไม่ตรงบ้างความเชื่อถือก็ค่อยๆหมดไปนะครับนะครับ นะครับบางคนจ้าง รับเหมานะครับอยากจะสร้างบ้านอยากจะสร้างโรงเรือนนะครับ มานะน้องมาทำก่อนตานะครับ เงินในบัญชีพี่เนี่ยดึงให้ดูตอนนี้พี่มีอยู่ล้านเลือดร่องล้านเขาก็ดีใจมั่นใจแต่พอเอาเข้าจริงครับเงินหมื่นกว่าร่องหมื่นนะครับ ไม่ได้ครับไม่จ่ายครับนะครับกว่าจะได้อยากเห็นเหลือเกินนะครับคนแบบนี้ครับผมบอกตรงนะครับบอกตรงๆเลยวะนะครับคนพวกนี้หาความเจริญไม่ได้ครับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับความซื่อสัตย์ความซื่อตรงความสุจริตนะครับนะครับ นะครับคำพูดที่พูดไปนะครับต้องทำให้ได้นะครับนะครับวงการช้างนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับสำหรับผมสำหรับพวกเรานะครับนะครับการล้นเป็นปลอนกับมดกับนะครับอยู่ไม่ได้นะครับเชื่อผมนะครับความเชื่อถือมันหมดไปนะครับนะครับแล้วก็คุณภาพก็จะลดลงแน่นอนนะครับนี่ครับหัวเจ้าครับนะครับไปกันแล้วครับนะครับ นะครับ ไม่ว่าเจ้านายลูกน้อง หรือนายหัวนะครับสาวเก้ได้ตามเต้นะครับนะครับ สิ่งสำคัญคือความเป็นคนนะครับนะครับ นะครับแล้วก็ใจมันต้องกว้างเหมือนทะเลนะครับคิดจะเป็นผู้นำคนนะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าวัดฟันไว้ให้ลูกน้องช่วยลูกกับพ้นตัวตายไม่จ่ายเงินไม่จ่ายเงินนะครับไม่จ่ายเงินนะครับไปเอากล้องร้านค้ามานะครับไปเอากล้องเซ็นเครดิตไว้นะครับเขาสร้างเครดิตแต่ไม่จ่ายเขานะครับ ไม่ต้องระดับเงินล้านไหมครับนะครับแก่เงิน40,000นะครับนั่นก็คือกำไรเขาตั้งเดือนแล้วนะครับ นะครับบางครั้งนะครับเพราะฉะนั้น น่าสงสารนะครับคนที่ว่าตัวเอารัดเอาเปรียบแล้วก็คนที่ทำหน้าบนหลังคนนะครับนะครับจำเอาไว้นะครับคุณไม่เจริญครับนะครับคุณไม่เจริญหาความเจริญไม่ได้ครับนะครับ กินเช้าๆครับ กินอย่างเดียวตื่นมากินครับ นู่นครับ นี่ต้นอะไรครับเรียกว่าบ้านผมเรียกว่าดอกอต้นอครับนะครับ คือต้นไม้กวาดนะครับเนี่ยคือดอกมันจะเอามาทำไม้กวาดนะครับกวาดขยะเนี่ยครับไม้กวาดนะครับ นู่นครับสับปะรดนะครับ สับปะรดก็ช่วงนี้ก็สั่งมาครับวันละรถวันละรถครับมาเสริมกันนะครับ แล้วก็ปังแทนแก้วครับลงนะครับ ไปวันนี้ไปอยู่แค่ครับนะครับ วันนี้ก็ลูกค้า อยู่ประมาณอีเลฟเว่นแค่อยู่ประมาณ30 คนนะครับจองมาแล้วครับ ครับแทนแก้วครับไปแล้วครับ ดูครับ <laughs> คนหลายใจ อีหลาเอ้ย น่าสงสารเหลา <laughs> ดูครับเช้าเช้าเนี่ยอยู่แบบนี้ครับนะครับ เช้าเช้าอยู่กันแบบนี้ครับนี่คือวิถีชีวิตนะครับโยกความเป็นจริงครับตื่นนะครับตื่นนะครับอย่าฟันนะครับ ไม่ต้องฟันโน้นฟันนี้นะครับ บอกเลยว่าทำวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับไอ้ดีที่สุดครับนะครับชีวิตเกิดมาครับเผื่อเจอกับวันพรุ่งนี้นะครับ เผื่อต่อสู้กับวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้นะครับและวันพรุ่งนี้นะครับสู้สู้สู้อย่าท้อหาใหม่หาใหม่ <laughs> ครับ ไอ้สาวน้อยนะครับ ใคร เชื่อ ต้องเชื่อในสิ่งที่ว่า มันงมงายในสิ่งที่ว่าพิสูจน์ไม่ได้มันคลุมเครือผมไม่เชื่อครับนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ FC นะครับผมบอกแล้วว่า ช่องนี้ก็คือช่องของความเป็นจริงนะครับเลี้ยงช้างจริงๆนะครับเนี่ยครับเราแสดงให้เห็นกันเลยนะครับ งมงายนะครับไม่ต้องนะครับไม่เอาครับนะครับ งมงายไม่เอานะครับไม่ต้องมาคุยแค่นี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่พูดไปทำไปต้องพิสูจน์กันได้แค่นี้ครับนะครับ ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ไม่ต้องมาคุยนะครับ บางคนนะครับมาจะพูดกันมาจะพูดมาจะเม้นกันผมบอกแล้วว่าถ้าคุณไม่เลี้ยงช้างนะครับคุณไม่เลี้ยงช้างคุณไม่สัมผัสช้าง คอมเมนต์ได้เบาๆนะครับถามได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาด่า มาว่าโดยที่ว่าไม่มีเหตุผล บอกแล้วผมบอกแล้วไม่ต้องมาคุยแล้วก็ต้องรับได้ด้วยนะครับต้องรับได้ด้วยที่ว่าเราจะตอบแบบแรงๆไปในเมื่อคุณมาแรงๆนะครับ นี่เหมือนเช้านะครับยวบไปแล้วครับหนึ่งทีครับนะครับ นี่ก็ยื่นบ่ายตัวแล้วครับนะครับ ผมตอบให้ได้ครับ บางคนมาตอบมาทำไมต้องด่าแรงพูดในขนาดนั้น ก็ ผมบอกแล้วว่า ผมจะไม่รายไม้ไม่พูดรายไม้นะครับให้ไปย้อนกลับเอาครับว่ามันเขื่อยได้นะครับ ถ้าเป็นคุณนะครับ เพื่อนมาด่าเพื่อนมาข่มเหงเพื่อนมารังแกเพื่อนมาประกาศนะครับจะมาทำลายเราคุณจะทนได้หรือเปล่านะครับ คุณจะทนได้หรือเปล่านะครับก็ ไล่ไปก็ดูคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ คุณจะทนได้หรือเปล่านะถ้าเป็นคุณนะครับ ผมก็คนเดียวใจเย็นพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าผม ไม่ยอมแล้วก็คือผมบอกแล้วผมไม่ยอมนะครับผมไม่ยอมนะครับเพราะว่า ผมไม่ผิดนะครับสิ่งที่ว่าผมผิดนะครับผมเคลียร์แล้วก็ผมพร้อมที่จะขอโทษด้วยคำพูดลูกผู้ชายอกสามซอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ผิดผมบอกแล้วว่าถ้ามันมาผ่านมาเกินอ่ะ คนทุกคนก็มีหัวจิตหัวใจครับต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีครับนะครับ ใครมารังแกเราครับเราไม่ยอมผมบอกแล้วว่าผมไม่ยอมนะครับเรามีพรรคพวกเรามีลูกน้องเรามีครอบครัวเรามีพ่อแม่นะครับ ไปเอาซื้อมาจนที่ไหนก็ไปเอามานะครับ ไม่สนนะครับผมไม่สนนะครับผมบอกแล้ว ผมไม่สนผมไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ ทุกคนบอกแล้วว่าลิ้นไม่มีกระดูกกับพูดได้เพียครับตัวเองผิดตัวเองไม่ผิดตัวเองถูกนะครับ พูดในสื่อมวลชน รักลงเลยได้เพียครับแต่ว่าเอาความจริงมาพิสูจน์กันบอกแล้วว่า กล้าสาบานไหมนะครับ ที่พูดได้ออกมาไหมครับทุกคนเลยครับนะครับกล้าสาบานไหมนะครับ ผมบอกแล้วว่าคำถามที่ผมถามไปไม่เห็นมีใครออกมาตอบเลยนะครับ ผมบอกว่า ถ้าเกิดว่า ช้างใต้หยุดละไม้นะครับหยุดละไม้ แล้วก็หยุดเดินบริการนักท่องเที่ยวนะครับหยุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ คุณจะมีสวัสดิการอะไรให้พวกเรานะครับที่คอมเมนต์มานะครับว่าพวกเราทรมานช้างนะครับ นะครับ ก็เงินเดือนตัวละหมื่นต่อเดือนนะครับคุณรับผิดชอบไหม900 กว่าตัวครับนะครับช้างใต้นะครับ 900 กว่าเชือกโดยประมาณนะครับเป็ดถึง900นะครับนี่ก็ว่า คร่าวๆมานะครับแต่ว่าผมจะบอกไปวันนั้นบอกว่าอยู่ประมาณ400-500 600-700 400-500นะครับ400-500แต่ว่ามีพี่คอมเมนต์มาว่าทั้งหมดนั้นอยู่ประมาณ900ตัว900เชือกนะครับ ช้างบ้าน คุณดูแลรับผิดชอบพวกเราไว้ไหมนะครับ คือเราไม่ได้เอามาโชว์ไม่ได้เอามาพูดข้างบ้านนะครับบอกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีมันต่างกันนะครับสถานที่เลี้ยงมันต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น ที่พูดที่แม่นกันนั้นที่ว่าอยู่ในห้องแอร์แล้วก็ที่ว่าสร้างเอาความดีแต่ว่าเดี๋ยวทำช่องกันแบบว่า เจอกันตอนที่ว่า อยู่ในช่องอยู่ในไล่อยู่ในกล้องกันนะครับ เข้าวงการช้างมานานแค่ไหนแล้วนะครับ เหมือนที่ว่าปีบ้าวพูดนะครับกูอยู่กับช้างมาตั้งแต่ดอไม่เล่นที่โอกี้ช้างมานะครับ ซึ่งพวกคุณนั้นอยู่กับช้างมาเจอช้างอะไรอายุเท่าเดิมนะครับ ได้มาจับเชือกช้างได้มาจับโซ่ช้างได้มาสัมผัสช้างเหมือนพวกเราไหมพวกเราก็จริงถ้าก็ไม่จริงเราไม่พูดเราไม่แรงนะครับ แล้วก็ยังมาใส่รายไปที่กันสารพัดนะครับ มา ประกาศมาเจ้าถั่วลง มา รังแกข่มเหง นะครับ ทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้าน การปฏิบัตินะครับเพราะว่าคุณประกาศนะครับพวกมึงประกาศนะครับ พวกเรา รู้สึกเป็นเพื่อครับลองเอาความรู้สึก ของเราไปใส่ใจเขาลองเอาใจเขามาใส่ใจเราครับนะครับ บอกแล้ววัดพบกันได้เสมอนะครับพบกันได้เสมอนะครับเลี้ยงไม้นี่ นะ เลี้ยงไม้ตามนี่ตาเหนมานะครับแช่ไปเลยครับแช่ไปนะครับแช่ไปช่องนี้ไม่ใช่ว่าแช่ไปแล้วคุณต้องเสียตังค์คุณต้องมา ช่วยเหลืออาการช้างไม่มีครับช่องนี้ครับนะครับ ไม่มีครับช่องนี้มีแต่ช่วยกันปกป้องช่วยกันอนุรักษ์นะครับช่วยกันชี้แจงนะครับเท่านั้นนะครับช่องนี้ครับนะครับมีแต่ความรู้ให้รุ่นรู้รุ่นล้านครับไม่มีว่ามาเที่ยว ว่านลมมาเที่ยว เอาสัตว์ใหญ่มาทำให้มันเป็นข้องที่ว่าคลั่ง น่าเชื่อแล้วก็ชวนให้ลงนะครับไม่มีนะครับ นี่ครับรอยตีนเปล่าครับนะครับ รอยตีนเปล่าอยู่ครับนี่ครับฝั่งนี้ก็นี่ยืนกินนะครับนี่ระว่างรอแค่นะครับดูโตรางครับนะครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะกับฝั่งเอเชียครับนะครับ ดูครับใส่ไว้ตะกร้อปลอมครับนะครับแยงหน้าเกือบ ฟุตนะครับความหน้าดูครับนะครับ ว่าเรือนร้างจางนะครับอิ่มกลางวันกลางคืนมาคืนลำป้าฟังเอเชียครับนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับนะครับและเพราะฉะนั้น ไปสร้างข้าวให้สื่อมวลชน นะครับเดี๋ยวลงงมง่ายบ้าบอคอแตกอยู่มานะครับแล้วก็ให้มาด่าปักหัวจังด้วยกันนะครับคุณทำไม่ได้ครับต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่แบบวิถีชีวิตของตัวเองนะครับ ช้างสุรินทร์ นะครับแห้งานกับเลี้ยงอยู่กับหมู่บ้านมีสวัสดิการของรัฐบาลนะครับไอ้มีบ้านมีได้ก็อยู่แบบวิถีชีวิตของเข้าไปนะครับจากภาคเหนือก็อยู่กันไปนะครับแบบแนวสไตล์ของ โลกสวยนะครับภูเก็ตภาคใต้หลักไม้ก็อยู่กันไป อยู่ได้ไหมครับที่ว่าจะไม่มาโจมตีพวกผักพวกช้างด้วยกันนะครับ แต่นี่ไม่ใช่ครับนะครับโลกสวยก็คือ no hook no chain no right นะครับขึ้นไปได้หรือจางไม่กี้ตากี้แล้วก็คือตัวนามาจางนะครับ ตัวนามาจางไม่จ่ายโซ่ไม่จ่ายตะก้อนะครับ เป้าประกาศลงในเว็บไซต์นะครับเรียบร้อยนะครับอย่าไปจ่ายบริการจางที่ ต้องขี้นะบริการเราต้องเสียแบบนี้จะใช้ตัวนามาจางจางล่างเก็บจางจ่ายโซ่ก็จาง กระดูกเสียทรงนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณโจมตีพวกเราอยู่นะครับ แล้วก็ทางที่ว่าไลฟ์สดกันนะครับแต่ละวันนะครับ ช้างไม่รักไม้ไม่อยากรักไม้ช้างทรมานนะครับไม่รักไม้เขาไม่รักไม้เขาวิ่งนะครับ นี่ครับสิ่งที่ว่าคุณไม่โจมตีนะครับแล้วช้างนะครับ ช้างตัวโน้นช้างเชือกโน้นเชือกนี้พลายทองไว้ลดตายทองไม่ได้นะครับอันตรายนะครับถ้าลดต้องมาลดช้างของเรานะครับ แล้วผลงานมันออกมานะครับนู่นพลายทองใบออกคลิปมาเห็นเลยครับนะครับลดไม่ได้พลื้อนะครับก็เรียกว่า ดึงน้ำเข้าหน้าตัวเองนะครับ ดึงน้ำชักน้ำเข้าหน้าตัวเองนะครับ มันทุเรศครับนะครับนี่คือคุณกำลังโจมตีคนอื่นโดยไม่รู้ตัวนะครับสร้างความดีความชอบเข้าตัวเองเพื่อให้คุณไปล่องเล่คุณนะครับเพื่อให้ชาวบ้านประชาชนไปล่องเล่พวกคุณนะครับ ผมถามจริงว่าเพิ่งเข้าวงการช้างมากี่ปีแล้วนี่นะครับคำว่ารักใครก็พูดได้นะครับ หมดฟิวนะครับป๋าต้มนะครับพูดได้เพ่คำว่ารักครับนะครับ ป๋ายุ่งนะครับนู่นในปีหน้าพูดได้เพ่คำว่ารักนะครับแต่รักแบบต่อแล่รักจอมปลอมหรือรักจริงใจนะครับ คำว่ารักนะครับ <laughs> วันนี้ก็อยากจะถามไม่ได้ว่าคำว่ารักของคุณนะครับ รักจอมปลอมหรือว่ารักแบบจริงใจนะครับต้องดูที่การกระทำนะครับดูกันยาวๆผมบอกแล้วนะครับ อย่าไปเชื่องมง่ายนะครับอย่าเชื่องมง่ายนะครับทุกคนวงการช้างนะครับ ก็รู้นะครับก็รู้นะว่าได้เกลือได้นะครับ แต่ว่าเขาเกณฑ์รำคาญครับนะครับ เขาเกณฑ์รำคาญนะครับแต่ว่าความรำคาญตรงนั้นนะครับในเมื่อ เราอยู่เฉยๆแล้วนะครับอย่างเรื่องหมานะครับอย่างแบบอย่างนิสัยคือไม่เลิกนะครับไม่เลิกไม่เลิกก็คือไม่เลิกครับนะครับ คนเราอยู่กับความดีครับนะครับความดีไม่สามารถจะลบล้างด้วยความเลวได้เชื่อผมนะครับแล้วลูกค้าของเราไม่มีพ้นนะครับไม่มีพ้นเยอะทุกวันนะครับจากที่ว่าโดนประกาศว่าจะทำลายปางช้างกำมะลาครับ กลายเป็นว่าลูกค้าร่างกันมาคือเต็มนะครับ10 โมง 11 โมงต้องปิดบุ๊กทุกวันนะครับแปลกเหมือนกันนะครับ ความสบายอกสบายใจนะครับความสบายอกสบายใจความคล่องนะครับด้านเศรษฐกิจการเงินนะครับปากท้องช้างนะครับเคยจะสะดวกสบายกว่ากันนะครับระหว่างของจริงนะครับพูดจริงทำจริงแล้วก็อยู่โดยศักดิ์ศรี นะครับอยู่โดยศักดิ์ศรีของชีวิตคนเลี้ยงช้างของบรรพบุรุษนะครับกับสังคมที่จอมปลอมหลอกลวงนะครับเราไม่ได้คิดนะครับ ว่าเช้านี้นะครับเราต้องพูดโกหกใครนะครับไปชักจูงใครมาให้ช่วยนะครับไม่ต้องครับหากินเงินนะปังน้ำเร่งครับไม่ต้องคิดอะไรครับตอนเช้าก็ตื่นนะครับโน่นกับรถกระบะนะครับไปเอาหญ้าไปเอาจางป่าจางเลี้ยงนะครับ ยกความเป็นจริงนะครับเคยมาก็ ได้มาก็เสียไปนะครับ เหมือนซื้อขายนะครับ คุณมาซื้อก็จ่ายเงินมา แล้วก็คุณก็มาใช้บริการนะ แค่นั้นจบครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ไม่ต้องเที่ยวหว่านล้อมนะครับ ตลาดนะครับ ก็ทำทางเฟซบุ๊ก ทางเว็บไซต์ ทางเคาน์เตอร์ทัวร์ ทางรถแท็กซี่นะครับ ทุกทางนะครับ มานะครับ ด้วยสื่อมวลชนที่ว่าเขาเห็นผลงานของเราอยู่แล้วนะครับ ออกงานพรีเวดดิ้ง งานสารพัดครับนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ขอบคุณนะ คือว่าที่ว่าช่วยโปรโมทให้นะครับ รู้สึกว่าพวกเรามีคนรู้จักขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็มาเจอของจริง ทุกคนก็ โอ้ ได้ตาสว่างนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ วงการช้างนะครับ วงการช้างมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ไม่มีเงินนะครับ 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 ไม่มีเงิน แต่ละคนไม่มีเงินนะครับ แต่รู้ๆ เอ้า ไปซื้อช้างมาแล้ว เชือกหนึ่ง สองเชือกนะครับ แต่บอกทุกคนว่าไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเงิน บอกชาวบ้านว่าลำบากนะครับ แต่รู้ๆ เอ้า ไปซื้อมาแล้ว ไปยกซื้อช้างมาแล้ว ไปซื้อรถหกล้อมาแล้ว ไปซื้อรถ 10 ล้อมาแล้ว แต่หนี้สินไม่จ่ายนะครับ หนี้สินไม่จ่ายนะครับ เวลาเดือดร้อนมาหาผมนะครับ ทุกคนนะครับ ผมบอกเลยนะครับ อย่าเอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะครับ แต่ว่าอยู่ๆ ปุ๊บไปซื้อรถ 10 ล้อ ไปซื้อช้าง แต่ว่าหนี้สินไม่จ่ายนะครับ แสนครึ่งแสนไม่จ่ายนะครับ ผ่อนเดือน 2-3 พันนะครับ คนพวกนี้นะครับ ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาหันมาหาผมนะครับ ไม่ต้องหันมาหาผมแล้วนะครับ เราอุตส่าห์ช่วยนะครับ ด้วยความสงสารนะครับ ช่วยในทีมงาน ช่วยพรรคพวกช้าง ช่วยทุกคนนะครับ แต่ผลสุดท้ายนะครับ ไม่จ่ายนะครับ แสนครึ่งแสนนะครับ ไม่ใช่มากสำหรับผม แต่ว่าความรู้สึกมันมากครับ นะครับ แล้วคนพวกนั้นคือไปไม่รอดสักรายครับ นะครับ บั้นปลายชีวิตก็คือปัญหาครอบครัว แล้วก็ไม่รู้จักพอ บางคนเล่นการพนันนะครับ เล่นการพนัน เที่ยวสารพัดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตนะครับ อยู่ที่คุณจะสร้างสรรค์มันแบบไหนนะครับ คุณภาพชีวิต จัดแจงชีวิต ตารางชีวิตคุณแบบไหนนะครับ ผมนะครับ ผมรู้นะครับ ผมพิจารณา ผมยอมรับตัวเอง ผมไม่ดื้อไม่ดัน ถึงเวลาดันผมดันนะครับ แต่ว่าเวลาต้องยอมรับสภาพก็คือยอมรับสภาพนะครับ เหมือนร่างกายนะครับ 40 กว่านะครับ มันต้องอยู่อีกแบบนะครับ อยู่เหมือนวัยรุ่นไม่ได้แล้วนะครับ ต้องอยู่อีกแบบ มันจัดสรรร่างกายตัวเองอีกแบบนะครับ มันไปสดไปเหนือเหมือนวัยรุ่นไม่ได้แล้วนะครับ บางสิ่งบางอย่างต้องเพลาลง ต้องหยุดนะครับ ไม่งั้นร่างกายแย่นะครับ กุศลธรรมา มันไวขึ้นนะครับ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอยากอยู่กับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่ให้ยืดยาวก็ต้องจัดตารางตัวเองนะครับ ให้ดีนะครับ แล้วก็การประพฤติตัวนะครับ มันต้องเป็นน่านับถือของสังคมนะครับ เป็นตัวอย่างของลูกของหลานให้ได้นะครับ แล้วก็อยากจะเป็นผู้นำคนนะครับ ต้องไปนั่งในใจคนนะครับ ไม่ใช่ว่าหลอกลวงประชาชน แล้วก็ข่มเหงประชาชนนะครับ เที่ยวขู่เข็ญประชาชน ไม่ใช่ครับ อยากจะฝากเอาไว้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคครับ เนี่ยปลาไม่รู้วันๆ ก็ไม่ทำงาน ปลาต้มไม่ค่อยสบายครับ นะครับ 2-3 วันนะครับพ่อมรู้เลยครับ ค่ายสมัยนี้ครับโลกราสมัยนี้มันเร็วเลวร้ายกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับพอค่ายมาทีก็คือบางทีปวดหัวเพลียนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ อะไรที่ลดได้ลดนะครับแล้วก็ไปเน้นกล้องที่ว่ามีคุณค่าสำหรับร่างกายนะครับผักปลอดสารพิษนะครับนั่นลูกต้อนะครับนั่นตั้งตาลุยเม็ดนะครับนี่ปลอดสารพิษแน่นอนขึ้นนะครับผัดเคยผัดเป็ดจิ้มน้ำชิปจิ้มน้ำพริกกับตำครับนะครับอย่าไปเน้นเนื้ออย่าไปเน้นเกยที่ว่ามาจากฟาร์มนะครับ เพราะว่า45 วันเป็นเนื้อแล้วกินแล้วสั้นเร่งขนาดไหนเนื้อหมูจากฟาร์มนะครับเร่งเนื้อแดงขนาดไหนนะครับเน้นนะครับไก่นะครับไก่ป่าไก่บ้านนะครับเลี้ยงตามบ้านนะครับเวลากินยีแกงก็จับเอานะครับยิงเอานะครับกับนังกระติกนะครับ จับกลางค่ำกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการประหยัดด้วยครับนะครับมีเงิน 1,000 นะครับเราจ่ายได้ครึ่งเดือนแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเดินจ่ายตลาดกินข้าวผัดจาน60นะครับ หมดนะครับวัน <coughs> ไม่เกิน 3 วันไม่เกิน 5 วันนะครับแต่พอเรามีเงิน 1,000 นะครับ จ่ายได้เป็นครึ่งเดือนนะครับชีวิตพอเพียงนะครับคำสอนของพ่อนะครับแล้วก็ หยุดคำว่า เกิดในรัชกาลที่ 9นะครับมันก็ปลูกฝังมากับนะพ่อสอนมานะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ผมจำติดตายเลยครับจงใช้ชีวิตพอเพียงนะครับแล้วเราจะอยู่กับความสบายใจแต่ถ้าเกิดว่าอยู่กับการแข่งขันนะครับเราจะเกิดการอิจฉานะครับแล้วก็เกิดการชิงดีชิงเด่นนะครับ ทำวันนี้ดีสุดครับทำวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ครับชีวิตมีอยู่2 วันนะครับโอเคครับนะครับเช้านี้ครับเดี๋ยวก็ทำงานกันต่อครับลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วครับนะครับเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ โน่กับสิ่งที่ปลูกสร้างก็ปลูกสร้างไปนะครับ ร่างนี้นะครับ งบประมาณเป็นล้านเลยนะครับ แต่ว่าพอเราสร้างกันเองนะครับเชื่อมกันเองทำกันเองนะครับว่างก็ทำนะครับเชื่อไหมครับตอนนี้งบประมาณอยู่ประมาณครึ่งต่อครึ่งกับค่าแรงไม่มีครับนะครับ อยู่ประมาณ500,000ครับนะครับนี่ทำกันเองครับทุกสิ่งทุกอย่างคือทำกันเองโรงเรือนได้ทำกันเองหมดครับนะครับไม่ได้จ้างครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ บ้านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทำกันเองหมดเลยครับเชื่อไหมครับคุณเชื่อไหมครับนี่คือฝีมือของพวกเราเองนะครับ ถ้าจ้างนี่ก็คือนะครับค่าแรงนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับถ้าเกิดว่า ขาอุปกรณ์นะครับขาอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ5 เส้นก็ขาแรงก็ไม่ต่ำกว่า3 เส้นถึง5 เส้นเหมือนกันกับก็มาลานครับแต่นี่เราประหยัดกันเองนะครับตั้งมาเองครับตรงนี้ตรงย่างครับตั้งมาเองครับนะครับ ฝาท่อมนะครับไปโคครับนะครับ นี่ครับทำมดนะครับเป็นมดนะครับคือยั่วความขยันนะครับยั่วความขยันความมุมานะนะครับ นี่คือ จ้างน้ำพักน้ำแรงของพวกเรานะครับแล้วก็ทุกคนมา ไอ แล้วก็มีคนมาถึงป่าวประกาศนะครับออกสื่อว่าจะทำลายพวกเรานะครับ ผมถามว่าคุณเป็นใครนะครับมาทำลายเราถ้าเกิดว่าป๋าต้อมพูดนะครับบางจูพูดนะครับผมไม่เสียใจเลยครับนะครับ ผมไม่เสียใจเลยนะครับถ้าป๋าต้อมพูดนะคนที่สร้างมานะครับคนที่สร้างให้มากับพวกเราไม่เสียใจเลย แต่ผมถามจริงว่าคุณคือใครนะครับคุณคือใครนะครับ มาเดี๋ยวป่าวประกาศนะครับ ผมบอกแล้วไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่อย่ามา ก้าวร้าวเด็ดขาดนะครับ โอเคครับนะครับลมแรงครับเช้านี้ครับ ไปไหนแล้วต้นตามผมไปเลยนั่น ไปเอาไปพักนะครับ เนี่ยครับ ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับก็กลายเป็นช้างงานผิดตั้ม กลายเป็นว่าโอ้ยบอกเห็นว่าพาดแยงได้รู้เป็นแบบนี้ปุ๊บ ล่ามโซ่ช้างทรมานช้างนะครับไอ้สั้นควานนะครับ ไอ้สั้นควานมึงไม่รู้จริงมึงพูดมากนะครับ เพราะว่าได้กันแล้วในเมื่อพวกคุณไม่ให้เกียรติผมนะครับ เรื่องอะไรผมจะไม่ให้เกียรติพวกคุณนะครับคนพันนั้นนะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องให้เกียรตินะครับสมองยังไม่มีเลยครับนะครับแต่เรื่องอะไรครับจะไปให้เกียรติคนแบบนั้นครับนะครับเราประโยชน์นะครับโอเคครับนะครับ เลือกเซฟนะครับเลือกเซฟเลือกชมเลือกที่ปฏิบัตินะครับสื่อโซเชียลเดี๋ยวนี้นะครับมันอันตรายนะครับแก๊ง18มงกุฎมันเยอะนะครับ ซ้ำไปเวซี่ก็ช้างมันก็กินช้างมันก็มีนะครับ ก็กินช้างมันก็มีเพราะฉะนั้นพิจารณาครับแต่ว่าควานช้างฝักบัวช้างนะครับ 80-90% เขารู้แล้วครับว่าได้เป็นได้ครับนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.